นี่เมนูฟักทองผัดไข่ผัดเผ็ดหน่อไม้เปรี้ยวแล้วก็ยำวุ้นเส้นบาลา ใส่เห็ดเข็มด้วยวานโยมเอาเห็ดเข็มมาให้เยอะ มา
ค่ะ
เมื่อกี้เห็นโยมมาให้โยมมาช่วยตักเลย เดี๋ยวให้โยมช่วยตักไปไหนล่ะ เฮ้ย เดี๋ยวไม่อ้วนลูก กินเยอะๆเดี๋ยวได้อ้วนอ้วน แกงข่ามานั่งยิ้มก็เริ่มหมดเลยลูก ยืน ผู้หญิงยืน เดินไปต่อ เดินเป็นแถว เดินห่างน้องดิ ทางออกกว้างมาเดินอย่าชนดับมิว ทานให้อิ่มทานให้อย่างมีความสุข แต่ไม่สนุกในตอนกินนะครับ เพราะมันจะหกเลอะเทอะ เปรอะเปื้อน กินทุกอย่างให้คุ้มค่า อันไหนกินไม่หมดใส่หม้อนะครับอย่างเช่น สปาเกตตี้ถ้ายังไม่กินไม่ต้องถือไปนะครับแยกใส่หม้อ นะ ขนมถ้ายังไม่กินไปแยกใส่หม้อเก็บไว้กินตอนหลังได้ ไม่ต้องไปกักตุนไว้ในห้อง เพราะมันจะเหม็นมันจะสกปรกจะเน่า ไม่อิ่มต่อได้ วันนี้มีผู้ใจบุญมาตลอด นะเราได้กินอิ่มหนำสำราญ นั้นกินอย่างให้รู้คุณค่าอาหาร กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกิน แต่ต้องกินทุกอย่างที่อยู่ในถาดให้หมด อย่าให้เหลือ ของทุกอย่างไม่ได้มาง่ายๆแลกด้วยหยาดเหงื่อแรงกายของญาติโยม ที่เสียสละ หยาดเหงื่อแรงกาย กลายเป็นทรัพย์ พอได้ทรัพย์มากลายเป็นสิ่งของ มาให้เราได้กินเนี่ย ท่านจำไว้ เห็นไหมเนี่ยโยมมาแต่เช้าเลยเห็นไหมมาเอาของมาให้น่ะ เรายังกินข้าวไม่เสร็จเลย เพราะอะไร เพราะคนส่วนมากมารอคนส่วนน้อย